ครับ มื้อนี้มาย่างปลาหมึกครับ หลังจากพ้อโควิด โควิดหว่าง 2-3 เดือนนี่ครับ ก็ได้เลี้ยงปลาหมึกไว้ 3-4 เดือนแล้วครับ บัดนี้มันใหญ่ก็ตัดเอาแต่หางมันมาย่าง ครับ มื้อนี้ก็มาย่างปลาหมึก ปลาหมึกหว่างก่อนโควิดหน่อยหนึ่งครับ เลี้ยงไว้ 3-4 เดือน มื้อนี้ก็ได้มาลองตัดหางมาย่างเบิ่ง สามโต เอาสามหาง เนื้อเด้งๆเลยครับ จับมาสดๆ ปลาหมึกไฮ่นาก็สิจับยากแหน่จักหน่อย <laughs> จับยากครับ เพื่อสิตัดหางได้ ใกล้สิได้แล้วครับ ได้ย่างกินแลงพอดีครับผม มาลองกินเบิ่งแล้วครับบัดนี้ กำลังร้อนๆพอดี หางปลาหมึกครับ กับน้ำจิ้ม เรียบร้อยครับ สุดยอด วันนี้เอาแค่นี้ครับ เอาแค่นี้นะครับมื้อนี้ กินของช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาครับ ติดข่าวน้องชมพู่หลาย ใช้โทรศัพท์อัดแหน่ ใช้โทรศัพท์เบิ่งข่าวน้องชมพู่อยู่เลยบ่ได้เฮ็ด <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับ มื้อนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ